สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กระรอก สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ช่องอ่านเขียนเรียนรู้กับครูนุชกันอีกครั้งแล้วนะคะ สำหรับในครั้งนี้นะคะ ครูนุชก็จะมีหนังสือมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกนะคะ จะเป็นหนังสืออะไรนะคะ ก่อนจะไปเดี๋ยวให้พี่กระรอกน้อยขยับมาตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะ อ้าวเราจะดูสิคะว่าวันนี้หนังสืออะไรนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนเรียนรู้กันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะ จะให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหนังสือกอไก่ แต่เป็นหนังสือกอไก่ที่มีคำกลอนในตัวพยัญชนะไทยด้วยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณนุชจะอ่านให้ฟังนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กอไก่ กอเอ๋ยกอไก่ ตัวเมียออกไข่ ตัวผู้เสียงใสขันให้ฟังเอ๋ย ขอไข่ ขอเอ๋ย ขอไข่ ไข่เป็ด ไข่ไก่ ทั้งเด็กผู้ใหญ่กินไข่ดีเอ๋ย ขอขวด ขอเอ๋ย ขอขวด วาดลวดวาดลาย ตอนนี้ห่างหายเลิกใช้แล้วเอ๋ย คอควาย คอเอ๋ย คอควาย ควายใช้ไถนา เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาใช้รถไถเอ๋ย คอคน คอเอ๋ย คอคน พยัญชนะต้นของไทย ตอนนี้เลิกไปใช้คอควายแทนเอ๋ย คอระฆัง คอเอ๋ย คอระฆัง เสียงดังกังวาน ตีรับขับขานเสียงหวานแว่วเอ๋ย งองู งอเอ๋ย งองู งูมีพิษร้าย หลีกหนีให้ไกลอย่าใกล้งูเอ๋ย จอจาน จอเอ๋ยจอจาน จานสะอาดดี ในจานใบนี้มีอาหารเอย ฉอฉิ่ง ฉอเอ๋ยฉอฉิ่ง ตีดังฉิ่งฉับ ลูกคู่ร้องรับฉิ่งฉับฉับเอย ชอช้าง ชอเอ๋ยชอช้าง ช้างอยู่กลางป่า เรี่ยวแรงแข็งกล้ามาลากซุงเอย ซอโซ่ ซอเอ๋ยซอโซ่ โซ่แทนเชือกได้ ผูกคอสุนัขไว้ล่ามให้ดีเอย ชอเชอ ชอเอ๋ยชอเชอ ต้นเชอต้นนี้ ปลูกมานานปีให้ผลดีเอย ยอหญิง ยอเอ๋ยยอหญิง กิริยางามจริง สวยสมคมยิ่งยอดหญิงไทยเอย ดอชฎา ดอเอ๋ยดอชฎา ชฎาสวมหัว ละครแต่งตัวสวมหัวรำเอย ตอปะตัก ตอเอ๋ยตอปะตัก ใช้ปักวัวควาย ตัวไหนดุร้ายปักให้เจ็บเอย ฐอฐาน ถอเอ๋ยฐอฐาน ฐานวางมั่นคง พระพุทธรูปตั้งตรง วางบนฐานเอย ทอมณโฑ ทอเอ๋ยทอมณโฑ มณโฑหน้าใส ทัดมนทาไว้ผ่องใสจริงเอย ทอผู้เฒ่า ทอเอ๋ยทอผู้เฒ่า มีไม้เท้ายัน ผู้เฒ่าปู่ฉันนั้นอยู่บ้านเอย นอเณร นอเอ๋ยนอเณร เณรน้อยอยู่วัด ขยันกวาดปัดลานวัดสะอาดเอย ดอเด็ก ดอเอ๋ยดอเด็ก เมื่อเล็กโยเย เจ้าชอบนอนเปลให้แม่เฮเอย ตอเต่า ตอเอ๋ยตอเต่า เจ้าเต่าเดินช้า กินผักบุ้งนาเป็นอาหารเอย ถอถุง ถอเอ๋ยถอถุง เขามีถุงไว้ ซื้อของครั้งใดใส่ในถุงเอย ทอทหาร ทอเอ๋ยทอทหาร ทหารของไทย ปกป้องชาติไว้ใจกล้าหาญเอย ธอธง ทอเอ๋ยทอธง ธงไทยปลิวสะบัด สามสีเด่นชัด ชาติศาสน์กษัตริย์เอย นอหนู นอเอ๋ยนอหนู หนูนำโรคร้าย แมวเฝ้ามองหมายจับหนูได้เอย บอใบไม้ บอเอ๋ยบอใบไม้ บางใบสีสวย คนใช้ใบกล้วยห่อขนมด้วยเอย ปอปลา ปอเอ๋ยปอปลา ปลามีมากมาย ปลาวาฬตัวใหญ่อยู่ในทะเลเอย ผอผึ้ง ผอเอ๋ยผอผึ้ง น้ำผึ้งหวานจัง ผึ้งอยู่รวงรังระวังผึ้งต่อยเอย ฝอฝา ฝอเอ๋ยฝอฝา ฝาหม้อฝาชี ฝาโอ่งใบนี้ปิดพอดีเอย พอพาน พอเอ๋ยพอพาน จัดพานดอกไม้ ใส่ธูปเทียนถวายพระในวัดเอย ฟอฟัน ฟอเอ๋ยฟอฟัน ฟันมีหลายซี่ แปรงขึ้นลงซี ทุกซี่สะอาดเอย ภอสำเภา ภอเอ๋ยภอสำเภา สำเภากางใบ มีสินค้าใหม่ใส่มาขายเอย มอม้า มอเอ๋ยมอม้า ม้าควบกับกับ จะขี่ต้องจับบังเหียนไว้เอย ยอยักษ์ ยอเอ๋ยยอยักษ์ เขี้ยวใหญ่นักหนา มันชอบทำท่าน่ากลัวจริงเอย รอเรือ รอเอ๋ยรอเรือ เรือมีมากมาย เรือแจวเรือพายไว้ข้ามฟากเอย ลอลิง ลอเอ๋ยลอลิง เจ้าลิงทะโมน ชอบร้องตะโกนเจี๊ยกเจี๊ยกเรียกเอ๋ย วอแหวน วอเอ๋ยวอแหวน แหวนเงินแหวนทอง สาวน้อยยิ้มย่องสวมแหวนทองเอ๋ย สอศาลา สอเอ๋ยสอศาลา คนมาพักผ่อน เมื่อยามเหนื่อยอ่อนนอนหลับสบายเอ๋ย สอฤาษี สอเอ๋ยสอฤาษี ฤาษีมีวิชา จำศีลในป่าน่าเลื่อมใสเอ๋ย สอเสือ สอเอ๋ยสอเสือ เสือดาว เสือดำ ชอบอยู่ในถ้ำ คอยขม้ำเหยื่อเอ๋ย หอหีบ หอเอ๋ยหอหีบ หีบใช้ใส่ของ สายสร้อยเพชรทองต้องใส่หีบเอ๋ย รอจุฬา ลอเอ๋ยลอจุฬา จุฬาชื่อว่าว สายหาปักเป้าว่าวตกดินเอ๋ย ออ่าง อเอ๋ยออ่าง อ่างเล็กอ่างใหญ่ แม่ซื้อไว้ใช้ในบ้านเราเอ๋ย และตัวสุดท้ายนะคะเด็กๆ ฮอนกฮูก ฮอเอ๋ยฮอนกฮูก นกฮูกตาโต ค่ำคืนบินโผเกาะกิ่งโพเอ๋ย พยัญชนะไทยนะคะมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเลิกใช้ไปแล้ว สอง ตัวก็คือ ขอขวดและขอคอคนนะคะ ขอขวดและคอคนจะไม่นิยมใช้ในปัจจุบันนะคะ จะใช้เป็นขอไข่กับคอควายแทนค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่นกฮูก บ๊ายบายพี่นกฮูก บ๊ายบายพี่กอไก่ แล้วก็บ๊ายบายพี่กระรอกน้อย แล้วก็บ๊ายบายเด็กๆทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ